มทบ สามสิบแปด ดูแลห่วงใยเพื่อนทหารหาญไม่ทอดทิ้งกัน พลตรีคณิศร อาสมะ ผบมทบ สามสิบแปด และ หสผศ.น่าน นายทองคำ ทรายหมอ รอง หสผศ.น่าน พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลค่ายสุริยพงษ์ จิตอาสาพระราชทาน มทบ สามสิบแปด ประธานเครือข่ายทหารผ่านศึกอำเภอปัว แกนนำเครือข่ายทหารผ่านศึกอำเภอปัว ได้เดินทางไปเยี่ยมเยียนและมอบเครื่องอุปโภคบริโภค พร้อมเงินช่วยเหลือ ครั้งคราวให้กับสมาชิกทหารผ่านศึกที่พิการทุพพลภาพจำนวนสองรายดังนี้ค่ะ หนึ่ง พลทหารทวีชัยช่างแต่ง ทหารผ่านศึก บัตรชั้นที่สี่เลขที่ สองห้าสามเจ็ดหกเจ็ดทับห้าสิบหก ภูมิลำเนาอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งเจ็ดสาม หมู่ สาม ตำบลชัยวัฒนา อำเภอปัว จังหวัดน่าน ผู้พิการทางการเคลื่อนไหว ได้ให้คำแนะนำในการล้างทำความสะอาดแผล และการบริหารกล้ามเนื้อ สอง นายแสงธัญญะ ทหารผ่านศึกบัตรชั้นที่สี่ เลขที่ สองหนึ่งห้าหกหนึ่งสี่ทับห้าสิบเอ็ด ภูมิลำเนาอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งเจ็ดเก้า หมู่ หนึ่ง ตำบลแงง อำเภอปัว จังหวัดน่าน ผู้พิการทางการเคลื่อนไหว ผ่าตัดขาข้างซ้ายจากการติดเชื้อ ได้รับคำแนะนำให้การดูแลแผล แผนการใช้กายอุปกรณ์ ช่วยเคลื่อนไหว การเยี่ยมครั้งนี้ได้สร้างความประทับใจ และเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่ประธานเครือข่าย ทหารผ่านศึกแกนนำเครือข่าย และทหารผ่านศึกครอบครัวทหารผ่านศึกในพื้นที่เป็นอย่างมากค่ะ News24 ประสิทธิ์สองเมืองแก่น ภาพข่าว สุกันวลีสุวรรณรายงาน